โอ้ยสุกแล้ว
วันนี้เรามาเก็บลูกพลับกันนะคะ นี่ สีแบบนี้กินได้นะ พันเนี้ย หวานอร่อยมาก ชิม เปรี้ยวๆหวาน อร่อย เต็มต้นเลย อันนี้ก็ยังไม่สุก มันยังแข็งอยู่เลย ต้องรออีกสักประมาณ 2-3 วัน เลยเยอะมากด้วยเนี่ย เต็มกิ่งเลยเห็นไหมเนี่ย โอ้โห เนี่ย เฮ้ย อันนี้ ได้อยู่นะ เนี่ยกินได้ แต่เปรี้ยว มาค่ะทุกคนมาเก็บแอปเปิ้ลเขียวกันนี่ ลูกเยอะมาก ดกมากๆเลย เขาต้องกินลูกแบบไหนอะ เอาไปอะไรนะ ตำแอปเปิ้ลเหรอ น่าอร่อยนะตำแอปเปิ้ล นี่ต้นมันสูงหรือว่าเราเตี้ยฮะ แอปเปิ้ลลูกสวยๆ โอ้อยากได้ลูกนั้นมากเลยอะทำยังไงดีให้เรา กระโดดเลยไหม หนอนกิน เสียดายจัง สวยนะ แต่หนอนกินอ่ะ โอ้เสียดายมากเลยอ่ะ เอาไปทำอะไรกินดีอ่ะ อร่อยเหรอมาแอปเปิลเนี่ย
แจวก็ยังว่า
โมน่าอยากได้อ่ะ ทำยังไงจะได้ ใครเอา for them that เนี่ยอยากได้ลูกนั้นนะลูกใหญ่มาก ทำไงเราจะได้ ลูกใหญ่มาก โห แล้วก็ปีนไม่ได้ด้วยนะ เอายากซะเหลือเกิน ทุกคนดูที่พื้นนะคะ มันเยอะมากแล้วทีเนี้ยมันก็ร่วงลงพื้น เสียดายมากๆเลยอะ่ะ ดูสิ มีแต่ลูกใหญ่ๆนะ เฮ้ยเนี่ย ลูกนี้สวย ทุกคนดู ว้าว ปะ ตรงนี้เราสามารถมาเก็บได้นะคะ ไม่ใช่พื้นที่ส่วนตัวมันเป็นของ เขาเรียกอะไรอ่ะ ของคอมมูน มันจะเป็นของสาธารณะก็ว่าได้ นะคะ ไม่มีใครว่า เขาก็ปลูกไว้ เดี๋ยว เราจะไปเก็บผลไม้ลูกแพรด้วยนะ คือถ้าไม่เก็บไปกินมันก็ร่วงหล่นหมดเลยอ่ะทุกคน คือมันเสียดายมากๆเลย เก็บไปกินดีกว่า แต่ไปได้ว่าคนก็น่าจะเก็บไปกินเยอะเหมือนกันแหละ เนาะ แต่วันนี้อากาศไม่ค่อยดี ไม่ค่อยเห็นคนออกมานะคะ <laughs> เรามันนักลุยอยู่แล้ว ไม่ว่าจะอากาศแบบไหน เราก็ออกบ้านเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ไปดู อันต่อไปค่ะ เยอะมาก ดูสิ เนี่ย เอาไปทำอะไรดี จิ้มแจ่วกินเหมือนเดิม แซ่บค่ะ กรอบอร่อย ตอนแรกนึกถึงเหมือนอะไรนะ สาลี่บ้านเราอะ แต่ว่าสาลี่มันสุกแล้วมันนิ่มใช่ไหม มันไม่ได้กรอบขนาดนั้น อันเนี้ยกรอบมาก ตีหัวหมาแตกได้เลยนะเนี่ย แข็งมากเลย เอากี่ลูก ตรงไหนดี ลูกแพรเต็มเลยจ้ะ นี่ <laughs> ถ้ามันหล่นใส่หัวไง ทำใจ เราไม่มีถุงนะเราก็ยัดใส่กระเป๋าไว้ มาลุงตุงนางมากเลยทุกคน <laughs> โอ้ย นี่ เต็มกระเป๋าแล้ว <laughs> ดู อันนี้ไหมอ่ะ ไม่ได้ โอ้ย เอาลำบากจัง เลยนะทุกคน พอแล้ว เราไม่มีที่ใส่แล้วทุกคนเต็มแล้ว ไปค่ะ กางเกงจะหลุดแล้วนะ หนักมากทุกคน กางเกงก็จะหลุดแล้วปะ บ๊ายบาย